อ่ะอยากกินลูกมะม่วงลูกสูงๆข้างบน แต่ไม้ สั้นๆทำไงถึงจะได้กิน ขยายได้นะแปลงร่างขยายได้ ได้กิน กระบอกได้เป็น ยาวแล้วมันกระบองงูกุนงอคงนะได้ปะ นะ ได้แล้วได้มะม่วงมากินแล้ว เมื่อคืนหนัก ตอนเช้า เปรี้ยวๆ ของเล่นตัวใหม่ครับ ไม้สอยมะม่วง สารพัดประโยชน์เสร็จแล้วก็ ปรับให้สั้นเหมือนเดิมได้ อย่าไว้ติดสวนครับ ลองดู กินมะม่วงก่อนยำแซ่บๆสมๆ ได้แล้ว รอยยำครับแก้ว ขมิ้น สอยมาสดๆเมื่อกี้ นะมายำกัน ยำ พริก เรียบร้อยครับ จิตจัดสะใจ ยำมะม่วงด้วยกันครับ อืมอีกคำหนึ่ง อืม อืม